เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนนะครับ แต่งเบาะ วี ไอ พี มาเรียบร้อยครับ สภาพภายในสวยมาก ภายในเบาะสีดำครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ทั้งสองข้าง ตรงกลางครับนี่ฮะ มีที่กั้นกระจกระหว่างคนขับกับที่ห้องโดยสาร เบาะแถว สาม สามารถปรับเอนไฟฟ้าได้แบบนี้ครับ VOLK CARAVELLE T หกสิบเก้า รถออกศูนย์ไทยยานยนต์ วันนี้ราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้น เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนนะครับ แต่งเบาะ วี ไอ พี มาเรียบร้อยครับ มาดูฮะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ โครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทุกชิ้นน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุด อยู่ครบเดิมๆจากโรงงานครับ มาดูด้านหน้า ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คู่ แอล อี ดี สปอตไลท์ตัดหมอกเซ็นเซอร์มีให้รอบคัน ล้อแม็กอัลลอย อาร์ สิบเจ็ด ระบบดิสเบรกห้ามเบรกได้มาครบทั้ง สี่ ล้อครับ ด้านข้างมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อย มาดูด้านหน้าคนขับครับ สภาพภายในสวยมาก ภายในเบาะสีดำครับ พวงมาลัยมัลติ เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนครับ วิทยุ front เดิมครับ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ กุญแจรีโมท กระจกไฟฟ้าทั้งคันครับ มาดูด้านข้าง ประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ทั้งสองข้าง เบาะ วี ไอ พี แถวกลางเปลี่ยนมาเรียบร้อยครับ ดูครับสวยมากครับ ตรงกลางครับนี่ฮะมีที่กั้นกระจกระหว่างคนขับกับที่ห้องโดยสาร มีแท็บเล็ตด้วยครับ ตัวนี้สามารถสั่งงานได้หมดเลยครับ จอทีวีมีครบครับมาต่อที่ด้านท้ายฮะไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบนเซ็นเซอร์กล้องมองถอยหลัง เปิดท้ายขึ้นมาครับ ดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับนี่ครับ เบาะแถว สาม สามารถปรับเอนไฟฟ้าได้แบบนี้ครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับรถออกที่ศูนย์ไทยยานยนต์นะครับ ตัวนี้มาดูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งนี้บ้างครับนี่ครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยครับ ออปชั่นเต็มลำครับ บันไดสไลด์ไฟฟ้าให้ด้วยครับ สีเทาฮะสวยมากครับคันนี้รถสภาพดีมากๆครับ ราคาเพียงหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น Panda Speed ศรีนครินทร์